เริ่มต้นจากความเข้าใจอันลึกซึ้งว่า การฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบเย็นอย่างแท้จริงนั้น ไม่อาจปราศจากรากฐานที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ศีล 5 หลายคนอาจมองว่าศีลเป็นเพียงข้อห้ามทางศาสนา แต่แท้จริงแล้ว ศีลคือแบบฝึกหัดแห่งการพัฒนาตน สร้างความประพฤติให้งดงาม เป็นเครื่องคุ้มครองใจให้พ้นจากความเดือดร้อน และเป็นบันไดขั้นแรกที่มั่นคง สู่ความสงบภายในที่ยั่งยืน ศีล 5 ไม่ใช่กฎที่ถูกกำหนดจากภายนอก แต่เป็นเจตนาแห่งความตั้งใจที่จะงดเว้นจากการเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการงดเว้นจากการทำลายชีวิต ไม่ว่าชีวิตนั้นจะเล็กน้อยเพียงใด การงดเว้นจากการลักขโมยสิ่งของที่เจ้าของมิได้อนุญาต การระมัดระวังในการประพฤติผิดในกาม การงดเว้นจากการพูดเท็จ ส่อเสียด หยาบคาย หรือเพ้อเจ้อ และการงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย หรือสารเสพติดที่ทำให้ขาดสติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทฝึกฝนเพื่อให้จิตใจเกิดความสะอาดบริสุทธิ์ ลดความโลภ โกรธ หลง ที่เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ ความมุ่งมั่นที่จะรักษาศีลจึงเป็นการสร้างพื้นที่ว่างในใจให้ปราศจากความกังวล ความขุ่นข้องหมองใจ และความรู้สึกผิด ในการนำศีล 5 มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนั้น เราเริ่มต้นได้จากการพิจารณาเจตนาในทุกการกระทำ คำพูด และคิดของเรา ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่การพูดโกหกเล็กน้อย หรือการนินทาว่าร้ายผู้อื่น หากเรามีสติระลึกถึงศีลข้อที่ สี่ คือการงดเว้นจากการพูดเท็จ เราจะเลือกที่จะสงบปากสงบคำ หรือพูดความจริงด้วยความเมตตา เมื่อนั้นจิตใจของเราจะปลอดโปร่งเบาสบายทันที ไม่ต้องแบกรับความรู้สึกผิดหรือความกังวลว่าใครจะรู้ความจริง เช่นเดียวกับการที่เราอดทนอดกลั้น ไม่คว้าสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา แม้ไม่มีใครเห็น ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่เกิดขึ้นในใจ ย่อมนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ และความสงบเย็นอย่างประจักษ์ชัด ดังนั้น การรักษาศีลจึงไม่ใช่เพียงแค่การปฏิบัติตามข้อห้าม แต่เป็นการสร้างคุณธรรมอันประเสริฐให้เกิดขึ้นในใจ เป็นของขวัญที่เรามอบให้แก่ตนเองและผู้อื่น เมื่อจิตใจของเราไม่มีความขุ่นมัวจากความผิดศีล จิตย่อมรวมตัวเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น ลึกซึ้งขึ้น ความสงบเย็นที่เกิดจากการรักษาศีล เป็นรากฐานอันมั่นคง ที่จะช่วยให้การฝึกสมาธิก้าวหน้าไปสู่ปัญญา และนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน